สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกับ ARK VALGUERO อีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเราก็จะพามังกรตัวนี้ไปเที่ยวนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเจอตัวดีๆอะไรก็จับตามปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลากันเลยนะครับไป เราจะไม่เสียเวลากันอีกแล้ว มา เอาบินได้ โอเค อยู่ตรงไหนแล้ว อ๋อ สแกนก่อนสแกนก่อน เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยผมต้องเดินท่าอากาศยานทุกครั้งเลยครับเพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ย ดูดีมากขึ้นครับ ดูดีและดูไวมากขึ้น ถ้าเกิดว่าผมวิ่งด้วยสัตว์ในพื้นดินนะครับมันก็ แย่หน่อยครับไอสัตว์ภาคพื้นดินเนี่ย มีตัวอะไรมาเกิดบ้างวะ มีเควสซออีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้จริงๆเนี่ยผมต้องใช้พร้อมเพลงในการจับนะครับ โอ้โห มันคงก็ต้องมีตัวอะไรดีๆมาเกิดบ้างล่ะ ผมคิดว่าสัตว์ที่จับที่ดีที่สุดในบ้านของผมเนี่ยก็คือมังกรแล้วครับ ไม่มีตัวไหนดีกว่ามังกรแล้วครับ ไม่มีตัวอะไรมาเกิดเลย ตรงนั้นก็เป็นมังกรพิษอีกครับ ดังนั้นดินแดนน้ำแข็งก็ มีแต่พวกแมงมอสแรดหมาป่าหมูป่าแค่นี้เองครับแล้วก็เหยี่ยว ส่วนดินแดนหญ้าแห้งก็ เหมือนกันครับไม่ต่างอะไรกับน้ำแข็งเลยครับ โอ้โหบ้าบอจริงๆเลย แล้วผมนี่จะไปที่ไหนได้วะเนี่ย ส่วนป่าเรดวูดก็ไม่เห็นมีตัวอะไรมาเกิดเลยครับ มีแต่พวกบอสแล้วก็พวกโดโดเล็กครับ ถ้าเกิดว่าผมเจาะจงไปเลยครับโอเค ไม่มีตัวอะไรมาเกิดจริงๆอะครับ โอ้โแสดงว่านี่ต้องเป็นของจริงแน่ๆเลย สงสัยพามังกรได้มาเที่ยวได้แค่นี้เองมั้ง โอเค พามังกรมาเที่ยวได้แค่นี้เอง โอ้ย ไม่มีอะไรแล้วล่ะ สงสัยเราต้องผลิตสัตว์บางตัวมาแล้วครับโอเค ส่วนตรงเนี้ยผมก็คิดว่า น่าจะมีการผลิตสัตว์บางตัวแล้วครับ เราก็ต้องหาเครื่องมือนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคครับหลังจากนั้นเราก็ผลิตสัตว์บางตัวขึ้นมาแล้วครับโอเคผมก็ทำการเบิกไปเลยครับเพราะว่าไม่อยากจะทำให้หลายๆคนเสียเวลาครับโอเคผมก็เบิกมาเรียบร้อยแล้วครับมาเลยมาดูกันว่าเราผลิตอะไรมาบ้างโอ้โหลองดูดิ โอเคครับผมก็ผลิตไอ้โดโดเล็กมาก่อนนะครับโดโดเล็กก็จะมีประมาณสัก2อย่างมั้งเดี๋ยวอย่างแรกก่อนเลยมา เดี๋ยวทำการผลิตกันเลยครับไป เดี๋ยวเราจะดูห่างๆก่อนครับ มันอาจจะไม่ปลอดภัยกับเราก็ได้ โอ้ อุ้ย สุดยอดเลยครับ นี่มัน โดโดเล็กแห่งราชาเลยนี่หว่า ราชาแห่งหมอดนี้นี่หว่า โอ้ นี่คือตัวแรกครับ มา อยากรู้ว่าราชาของหมอดเนี้ยจะตัวเท่ากับไอ้โดโดเล็กธรรมดาหรือเปล่าครับหรือน่าจะใหญ่กว่า ถ้าเกิดว่าเราลองไปดูใกล้ๆครับ โอ้ เฮ้ย ราชาของหมอดนี้น่าจะใหญ่เทียบเท่ากับไอ้หมอดไอ้นี่ครับ ไอ้หมอดโฮม ไอ้โดโดเล็กใหญ่ที่สุดของหมอดโฮมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วดูรูปร่างของมันดิครับ สุดยอดเลย โอ้ยสวยงาม สวยงามมากครับ โอ้โห มีท่าอะไรบ้างวะเนี่ย ท่ากัด โอเค เดี๋ยวท่าอื่นเดี๋ยวเราไป ข้างบนดีกว่าครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ที่นี่มันเสียหายมากครับ ไป เราไปข้างบนกันเลย ไปข้างบนกัน ก็จะมีท่าอะไรบ้าง โอ้ ว้า สุดยอดเลย อีกทีนึง โอ้ หุย ยอดเลยอะ แล้วปล่อยอย่างทีได้ด้วยนะโห แล้วสุดท้ายคือท่าอะไร ปล่อยไฟตามปกติ อ๋อ แต่ถ้าเราลองดูด้านหน้าบ้างครับ ปล่อยไฟตามปกติ กัด ปล่อยพลังระเบิด แล้วก็ปล่อยพลังสายฟ้าโอ้โห กดนี้ไม่มีนะโอเค ปล่อยอะไรได้อีกวะ โอ้ ก็สมกับเป็นราชาเลยครับ นี่ขนาดไอ้ damage เดิมๆนะครับโอ้โหยังแรงขนาดนี้เลย แล้วเราจะ โอ้โห ยอดยอด ไป โอ้ยนี่คอยาวโดนลูกหลงเหรอวะ เฮ้ยไป มาเลย มาอีกดิมาดิมาดิ สุดยอดเลย แสดงว่าไอ้ตัวนี้เดินธรรมดาก็หินก็แตกเหมือนกันครับ โอ้ย สุดยอด ไปกันเลย การว่ายน้ำของมันน่ะดูเหมือนช้านะครับแต่พอเราดูดีๆแล้วมันก็ จะถึงฝั่งไวเหมือนกันครับก็ไวอยู่นะครับ โอเค มาเลยเฮ้ย มา ยอด โอ้ยปีหน้าผาได้สบายเลยครับโอ้ ยอดสุดยอด นี่แค่เดินธรรมดานะครับมันก็ สุดยอดแล้ว มันน่ากลัวมากเลยครับโอ้ ว้าว ไป โอ้โห มาเลย ใครอยากตายเอาเข้ามา มาเลยไหน มาเลย มันสุดยอดจังเลยครับโอ้ย เอ้ยนั่นแหละ เข้ามา เฮ้ย โอ้โห ก็มีหลายเรื่องครับมีหลายอย่าง มาเลย โอ้โห มาจะกระตุกไปหน่อยครับโอเค มา เฮ้ย มันใหญ่กว่า DODOREX ธรรมดาอีกครับโอ้ย นี่คือราชาแห่ง DODOREX เลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลย ผมจะจบ part นี้ให้ได้ต่อเมื่อจะต้องมีสัตว์ ให้ครบครับ ต่อเมื่อต้องมีสัตว์ให้ครบซะก่อนโอเค โอ้ สุดยอดเลยครับ มาเลยเฮ้ย ถ้ามันวิ่งเร็วมันก็วิ่งเร็วครับ ถ้ามันเดินก็เดินแบบช้าแบบสะพรึงกลัวครับ มา โอ้โห ไป โอ้โหนี่ขนาดโดโดเล็กไอ้นี่ ขนาดโดโดเล็กของไอ้ เป็นเทพแห่งราชายังโดนสะท้อน damage เลยเหรอครับ โอ้โหไอ้ผู้พัฒนาเอ้ยมึง เอาอีกแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมมันมีแรงสะเทือนนิดหน่อยก็คือมันสะท้อน damage ครับ โอ้โห เนี่ยมันมีเสียง ของมันที่มันเจ็บอะครับ โอเค มาเลย มันกระโดดได้เปล่าวะ อุ้ย ไกลสุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอด มันเลย นั่นแหละ ไอตัวนี้คงกัดไม่ถึงแน่นอน โอ้โห มันไปตรงไหนได้บ้างวะ ทีนึง ไม่โดนไม่โดนโดนแล้ว มา ไปไปไป เฮ้ย มันจะกัดสามเขาตัวมีครีบ แล้วก็เต่าอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะทำให้เป็นค่าสะท้อน damage ได้ง่ายเลยครับ ถือว่ามันน่ากลัวมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงพลังพวกนี้ใส่ภาคพื้นน้ำเลย โอเค มา ภาคพื้นน้ำเตรียมใจหรือยัง มาเลย โอ้โห เอาอีก โอ้ สเก็ตนี่มัน ไปได้ไกลเลยครับ อ๋อมีฉลามสลบอยู่นี่วะ ลองยิงใส่ดิ โอ้ย ไม่เหลือเลยครับฉลามตายแล้วครับ ไป โอ้ อย่างเยอะ เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ฆ่าสัตว์ในบ้านบ้างล่ะอ๋อ เดี๋ยวไว้ทีหลัง เดี๋ยวฆ่าไอ้นี่ก่อนสไปโนหายไหม ตายโอ้ยสไปโนยังตายเลยครับ ดูหลอดเลือดก็รู้แล้ว ไม่รู้สึกว่าไอ้นี่มันนอนหลาย part ว่ะ โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตื่นสักทีวะ ฮะ มาเลย มา เออนั่นแหละมาเลย มา อืม อืม อุ้ย โอ้โห มันข้อเสียมันก็ชอบเดินติดสัตว์เหมือนกันครับ คงจะเป็นไปไม่ได้ โอ้โหพระเจ้าเอ้ย โอ้ย โอ้โหหัวกระแทกหินอีก <laughs> มา โอ้โหนี่แค่เดินธรรมดาแบบน่ากลัวนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของไอ้ตัวนี้ดีกว่าครับ โอเคมาดูเลยโอ้โหเลือดมาเดิมๆก็เป็นล้านแล้วครับแล้วก็ damage ก็ประมาณสัก 20,000 ขึ้นไปครับ speed 100 stamina ให้มาประมาณ 30,000 แล้วก็ออกซิเจนให้มาเกือบ 20,000 โอเคถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดสุดยอด การกัดของมันเนี่ยก็วงแคบเหมือนกันครับ นี่มันก็เป็นราชาอะไรก็ไม่รู้อ่ะการกัดวงแคบมากเลย สงสัยจะต้องหาเหลี่ยมขึ้นละ ปีนขึ้นไปไม่ได้หรอกมั้ง ต้องหาเหลี่ยมขึ้นต้องหาเหลี่ยมขึ้นครับ มา เอ้ย มาเลย นั่นแหละ เอ้ย ไอ เนี่ยตรงนี้น่าทำเป็นบ้านได้เลยครับโห สวยงามมากเลยครับน่าทำเป็นบ้านน่าอยู่มาก บ้านในป่าเรดวูด โอ้โห มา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  เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากกว่านี้ครับโอเคไปเฮ้ยโอ้โห ยอด กระโดดไม่ทันสินะไอเสือเอ้ย เดี๋ยวได้ตายหรอกมาเฮ้ยนั่นแหละ มาเลย เอาอีกท่าหนึ่งอุ้ย ท่าหนึ่งไหม นั่นแหละ ยอด ไป มาเลย ไปไปไป เฮ้ย มามา โอ้โห ก็ถือว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะสุดยอดอย่างหนึ่งเลยครับ เป็นสัตว์เทพที่แบบว่าโอ้โหคลุมไปด้วยเหล็ก แล้วก็อะไรนะร่างกายก็เหมือนเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์สีแดงๆนะครับ แล้วก็ตรงหัวมันก็เหมือนกับมงกุฎนะครับ โอเค ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Metal Future นี้นะครับ โอเคสำหรับ Metal Future ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เพื่อ